และทริปที่เราตระเวนเดินทางหาความอร่อยในรอบนี้มาในแคมเปญเที่ยวกินฟินมูกับหม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์กับเอกสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกเมืองไทยสไมล์คลับเท่านั้น ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ทั้งอิ่มบุญกับวัดชื่อดัง อิ่มใจปล่อยตัวไปสัมผัสบรรยากาศและธรรมชาติที่งดงาม และอิ่มท้องกับอาหารอร่อยๆมากมายที่รับรองความอร่อยโดยนักชิมชื่อดังหม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์ที่ทำให้ทริปล่องใต้ในครั้งนี้สมบูรณ์แบบในทุกๆ ด้าน เริ่มทำประกันสุขภาพคุ้มครองชีวิต ปิดความเสี่ยงเรื่องค่ารักษา เลือกวงเงินค่ารักษาได้ตั้งแต่ 200,000 จนถึง 100 ล้านบาท แล้วรับสิทธิดีๆ happy กันครับ สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับกันทัวร์เดอะ Channel นะครับนี่ตอนนี้เรายังอยู่กันที่นครศรีธรรมราชกับชาวคณะเหมือนเดิมเย
เอ
้ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ที่เรามาจอยกับทริปเที่ยวกินฟินมูนะฮะโดยเมืองไทยประกันชีวิตนะครับผมก็วันนี้สิ่งที่เราทำมาแล้วมีอะไรบ้างพี่อิงเราตื่นไปกินขนมจี
ครับ ขนมจีนขนมจีนเมืองคอนบางทีคนก็เรียกขนมจีนพานยมถ้ารุ่นพ่อเรียกขนมจีนครูนับเพราะแต่ก่อนเป็นครูนับณนครครับแล้วตอนนี้มาถึงรุ่นที่3แล้วที่ทำกันนะครับ
น ครับผม ครับผม ครับ ครับผมคือตอนพี่อิงบอกว่าจะพาไปกินขนมจีนเราก็แบบเฮ้ยมื้อเช้าขนมจีนมันไม่เผ็ดไปหรอนะฮะ
แต่คนนครกินกันอย่างนี้เห็นไหมครับคนแน่นเลย
ครับ คนแน่นเลยแล้วเอาจริงๆมันไม่ได้เผ็ดอย่างที่คิดนะผมชอบตัวเซ็ต200 บาทมากเลย Happy Meal
200 บาทก็จะมีขนมจีนเส้นสดทำเองอันนี้กินได้ 5-6 คนเลยครับแต่สำหรับกันเนี่ยทำให้เหลือกินได้แค่
ครับ
3-4 คน
<laughs> แล้วก็มีน้ำยา4อย่างใช่ไหมฮะ
มีน้ำแกง4อย่างมีแกงไตปลาน้ำยาป่าที่ไม่มีกะทิน้ำยากะทิแล้วก็น้ำพริกหวานๆนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็มี option เสริมเป็นน้ำยาปู130 บาท
อ่า
นะแล้วก็มีแกงไก่แล้วมีแกงเนื้อด้วยแกงเนื้อเราไม่ได้กินเพราะบางคนไม่กินเนื้อนะครับ
ครับ ครับผมไก่ทอดแล้วก็กุ้งทอดใบเล็บครุฑ
ใช่ครับ
นะฮะไก่ทอดนี้บอกเลยว่าทีเด็ดมากเลยนะพี่
ครับไอ้ทอดมันกุ้งใบเล็บครุฑก็ดีไหมอร่อยไหมมันเครื่องแกงแซ่บเผ็ดเลย
ดีครับอร่อย หอมเครื่องแกงเผ็ดแซ่บแล้วผมบอกเลยว่าเอาจริงๆนะตัวผักแหนมเขาเนี่ยตัวผักเหนาะเนี่ยที่ให้มาเนี่ยคือดีมาก
คือถ้าไก่ทอดนี่ไปขายกรุงเทพรับรองคิวยาวแน่
ใช่แล้วหลังจากนั้นเราก็มาทำบุญกันนะฮะมาที่พระมหาธาตุนะครับกันที่วัดมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับผมมาทำบุญเรียบร้อยนะครับผมแล้วเราก็จะไปกินต่อแล้ว
ครับ ครับ
<laughs> ร้านต่อไปเป็นอะไรครับพี่อิงร้านอะไรนะครับ
ร้านต่อไปนี้เป็นซีฟู้ดกึ่งอาหารใต้นะครับร้านนี้ดังมากชีวิตพลิกผันนะคนเรานะเจ้าของร้านพี่เขียดเนี่ยเป็นพนักงานประจำแล้วพอบอกอยากหาอาชีพก่อนเกษียณว่าเป็นไงอ้าวมาทำร้านการทำร้านนี่รายได้ดีกว่าอีก <laughs> ครัวซีฟู้ด
ครับ ครับ อืม
by ลูกเขียดอยู่อำเภอท่าศาลาครับ
กั้งที่นี่เด็ดมากเป็นเมนูห้ามพลาดโอเค
กั้งเด็ดมากครับใช่แล้ว
เดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะเห็นว่าเพิ่งเปิดไม่ถึง10 ปีแต่เป็นร้านที่คนแน่นเอียดนะฮะก็มาลองดูกันนะฮะตามรอยพี่อิงมากันเลย
ครับ ครับ
โฟกัสกั้งนะคะไม่ได้โฟกัสที่ป้า
โอ้ใหญ่เท่าแขน
กั้งแก้วค่ะ
ใหญ่เท่าแขนเลย
ตัวอะไรวะ
และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะกับครัวซีฟู้ด by ลูกเขียดปูม้าแกะก่อนเลยนะฮะสรุปมันเป็นปูหรือเป็นม้าหรือเป็นแกะครับ
เป็นม้าแล้วก็ผสมกับแกะ
เป็นม้าผสมกับแกะนะฮะ
แล้ว
<laughs> อร่อย กูสตาร์ทฮะตัว ปูม้าแกะก็ดีถัดไปผมเล็งอันนี้อยู่อันนู้นอยู่นี่กุ้งผัดกะปิสตอ ดูกุ้งโอ้โห ตัวใหญ่เลย กะปิอันนี้หอมมากเลยครับตัวนี้นะฮะกุ้งผัดกะปิสตอนะเขาจะไม่ได้เผ็ดโดดซะขนาดนั้นแต่ว่าอย่างหนึ่งเลยผมรู้สึกว่าตัวกะปิเขาเนี่ยคือหอมมาก นะฮะน้ำกะปิ เหมือนเขาใส่น้ำตาลเคี่ยวลงไปด้วยน้ำตาลมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อันนี้เขาเรียกสตอไม่ใช่หอม
กุ้งทอดราดซอสมะขามตัวใหญ่ๆ
พี่เกียรติครับนี่
นี่ค่ะจากตัวเป็นๆเหมือนเมื่อกี้ตัว
ใหญ่มาก
อ๋อ
เป็นๆเหมือนเมื่อ
โอ
ของตัว้อื่นนะ
อันนี้ลูกเขาคัน
ธรรมชาติเขาคันเนี่ย
กุ้งนะฮะกุ้งทอดซอสมะขาม
บางคนเรียกเขาคันแต่จริงๆมัน
เขา คัน แต่เอามาใช้ตรงนี้แทนมะนาวได้เลยค่ะมันเปรี้ยวหวานธรรมชาติ
ครับ กุ้งทอดซอสมะขามก็ดีกรอบหวาน เนื้อกรุบมากเลยเนื้อกุ้ง ระหว่างรอแกงส้มองุ่นชัยมัดคัดนะฮะเราก็จะ ไปเหมือนไข่ผัดหวานก่อนไข่ก็คือไส้ตุ้มออกมาอย่างนี้เลยนะไข่ไส้อย่างตุ้มแต่เขายังไม่ได้เอากระดูก ตัวนี้ออกให้นะ ผมว่าผมต้องเติมข้าวแล้วแหละ อาหารที่นี่อร่อยแบบเติมข้าว ถัดไปนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นจานที่รอคอย นะครับแกงส้มไข่ปลาริวกิวที่บอกว่าองุ่นชัยมัดคัดนี่คือแซวกันนะครับเพราะว่าเมล็ดมันใหญ่ใหญ่แบบใหญ่มากใหญ่เป็นองุ่นเลยอ่ะ มันใหญ่มากไม่เคยกินไข่ปลาริวกิวที่ ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ใจปากมากเลย
อร่อยจัง มีใส่คูนเข้ามาด้วยนะฮะคูนของหายากนะ คูนนี้มันก็เป็นผักมีราคานะก็มีความกรอบมันก็ฉ่ำน้ำอยู่ข้างในนะฮะ เนื้อปลาที่อยู่ในแกงส้มก็ดีนะฮะนี่สดๆเลย ปลาสดมากเลยอ่ะปลาในแกงส้มอ่ะไข่ปลาริวกิวก็หนึบมัน หนึบ <laughs> หนึบมันอร่อย กั้งผัดพริกไทยดำ มาเนื้อผัดพริกไทยดำแบบจีนแต่เป็นกั้งนะมา ตัวใหญ่ๆเลย นุ่มสุกกำลังดีไม่แข็งไม่กระด้างไม่เคยกินกั้งไปในรูปแบบผัดพริกไทยดำนะฮะอันนี้คือครั้งแรกในชีวิต พอกินแบบนี้ก็เข้าท่าแฮะอร่อยดีเหมือนกัน เอาจริงๆนะนึกว่าอาหารแบบจะเผ็ดแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น ตัวที่เผ็ดที่สุดจะเป็นตัวแกงส้มนะฮะแต่ก็เผ็ดในระดับแบบคนกินอาหารใต้อะกินได้อยู่แล้วนะฮะก็คือความเผ็ดระดับอาหารใต้นะครับนะฮะบางคนจะบอกว่าแกงส้มใต้เนี่ยไม่สามารถซดได้ต้องมาราดข้าวนะฮะแต่ผมซดฮะยกซดเลย <laughs> อย่างหนึ่งนะที่ผมชอบมากนะคือวันเนี้ยเป็นการกินปูมาที่สะดวกสบายที่สุดในชีวิตแล้วนะฮะเพราะอะไรนะฮะนี่นะฮะกรรเชียงแกะให้นะฮะก้ามแกะให้ขนาดขานะฮะเรายังไม่ต้องดูดเองเลย กินได้แบบแทบไม่มีเวสเลยนะฮะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยด้วย นะฮะชื่อ อีกคำเลยกับเนื้อปูหวาน สำเร็จโทษทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะจะบอกว่าตอนนี้คือจะพูดไปเลยไปแล้ว
น้ำหูน้ำตาไหลเลย
น้ำหูน้ำตาไหลอิ่มมากนะฮะมาสรุป
เออ
ราคาอาหารเมนูแล้วก็รสชาติกันผมขอเริ่มด้วย3เมนูที่ผมชอบที่สุดก่อนเลยแล้วกัน
ครับ
แกงส้มกระพงองุ่นชัยมัสคัส
<laughs> มันเหมือนไหม
เป็นมุกนะครับเพราะว่าไข่ปลาริวกิวเขาพวงใหญ่มากเลยเนาะพี่อิง
ใหญ่มากครับ
พวงใหญ่จนนึกว่าองุ่นนะเครื่องแกงในแกงส้มเขาดีเขาใส่ออดิบแล้วเขาให้ความเปรี้ยวจากลูกอะไรนะครับ
ครับ เถาคัน
ลูกเถาคันผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือลูกอะไร
ครับ
นะฮะแล้วก็ปลากระพงของเขาเนี่ย
ครับ
เห็นว่าเป็นกระพงสามน้ำเนื้อมันก็จะนุ่มหวานกว่านะฮะแต่หนังหนึบแบบกระพงทะเลไข่ปลาริวกิวนี่โอ้สุดยอดเลยพี่คือต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในแกงส้มที่ผมแบบประทับใจที่สุดเลยฮะมีคูนด้วยนะมีใส่คูนเข้าไปด้วยก็จะอยู่ที่650ต่อ1ถ้วยใหญ่
ใช่ใช่ ครับ ครับครับ
นะฮะถัดมาครับเมนูที่ชอบลำดับที่2เนื้อกั้งผัดพริกไทยดำนะฮะจานนี้จะอยู่ที่550นะผมว่าเนื้อกั้งเขามีความแบบหวานอ่ะแล้วพอมันผัดพริกไทยดำแบบจีนเนาะอร่อยอ่ะพี่
ครับ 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 <chuckles>
ถึงสวรรค์เลยฮะพี่อิงผมชอบมากนะพี่อิงผมชอบปูมานึ่งแกะ
อ๋อเพราะว่ามันไม่ต้องนั่นเลยไม่ต้องแกะ <chuckles>
ใช่คือเป็นปูม้าเป็นการกินปูม้าที่มีความสุขมากคือนอกจากมันจะสดแล้วคือแบบกรรเชียงก็กินได้เลย ตัวก้ามก็แกะให้นะฮะเนื้ออกก็แกะให้ขนาดตัวขาเขายังแกะให้เลย
ครับ
นะฮะตัวนี้ก็กิโลละ900 บาทนะครับเมนูอื่นๆนะครับก็จะมีกุ้งซอสมะขามนะครับ650 บาทต่อครึ่งกิโล
ครับ
นะฮะกุ้งกะปิสตอ380 บาทนะครับหมึกไข่หวาน380แล้วก็ กระพงทอดน้ำปลานะครับจะอยู่ที่ขีดละ70ครับ
ครับ
จดเรียบร้อยครับพี่
<chuckles>
ร้านนี้นะฮะตั้งอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับพี่อิง
ร้านนี้อยู่ที่ท่าศาลาครับ
ครับผม
จริงๆเข้ามามันมีอยู่ที่เดียวแหละเลี้ยวตรงสี่แยกที่มันมีโลตัสอยู่แล้วตรงเข้ามาแล้วจะอยู่ซ้ายมือนะมันอยู่ริมถนนธุรการด้วย
ครับผม อยู่ริมถนนธุรการนะครับผม
ชื่อ ครับ
ก็ครัวซีฟู้ด by ลูกเขียดนะครับเปิดให้บริการ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่ม
ครับ
นะฮะก็เมื่อกี้เจอพี่เขียดด้วยพี่เขียดแนะนำว่าต้องจองก่อน
แน่นอนเพราะว่าบางทีมาเป็นหมู่คณะอย่างเงี้ยเต็มแล้วนะ
แต่ขนาดเราเป็นหมู่คณะเรามาเป็นหมู่คณะก็ยังมีลูกค้าเข้าอยู่เรื่อยๆนะฮะ
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณพี่อิงนะครับอีกรอบหนึ่งที่พามาแนะนำให้เราได้กินอะไรอร่อยอร่อยแบบนี้นะฮะแบบคาดไม่ถึงเลยต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆที่ทำให้เราได้เที่ยวครบสูตรเที่ยวกินฟินมูกับพี่อิงหม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์นะครับ
ครับ ครับ
อิ่มอร่อยแบบใกล้ชิดกันสุดๆนะฮะฟินๆ joy ๆทั้งทริปเลยนะครับแค่เป็นลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิตและเป็นสมาชิกเมืองไทยสมายคลับก็ได้ร่วมทริปล่องใต้สุด exclusive แบบนี้ครับผม
ใช่ครับมากับหม่อมหลวงภาสันอร่อยเข็มขัดสั้นครับ
คาดไม่ถึงใช่ไหมพี่ <laughs> โอเคครับไปแล้วครับผมหากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
คาดไม่ถึงถูกต้องครับ <laughs> ครับ ครับ
Subscribe Channel เรา
<laughs>
ทัวร์เดอะ Channel หรือพรุ่งนี้เขาเลยไปกันครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>